ทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจา
ว้าย
จามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจามาจ้าทิงจาเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมผู้หญิงก็เปลี่ยนไป
ขอบคุณครับ
อีห่ามึง สวัสดีค่ะน้องอุ๋มค่ะ
สวัสดีจ้าน้องอิมจ้า มาแล้วเสียงแจ้วแจ้วสาวซ้ำน้อยหมอยโปงไหม
โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
อยากพาเอื้อยไปเล่นน้ำคลอง
เด่นหน้าแม่มันติคำแล้ว
เอาคำแล้วตีนี่
เมื่อนี้มาฟังนิทานจากแม่ใหญ่เฮา
เอาอีท่านเลี้ยงไหนอีก
บ่รู้มื้อนี้จังแม่ใหญ่สิเว้าเรื่องใดให้ฟัง
ตีเอิ้นไม่ไงออกมาแน่เปียง
โอ้ยอยากนอนแล้วล่ะ
อย่าแกขี้ดังขี้เดียด
แม่ใหญ่จะไปนานมา
แม่ยาย
มานางถามแม่ใหญ่เว้านิทานให้ฟัง
เออโอ้ ยจะแม่นเด็กป่านนี้สูกับบอนหลับบ่นอนเนาะ ซุ่มหาพี่บ้า
แม่นายแม่นาย
แม่นหนังล่ะ
มื้อนี้เว้านิทานให้ฟังแน่
เว้านิทานจังได้มันเด็กดื่นเที่ยงคืนละอีหลาคือบ่พากันไปนอน
กับเว้าคือตั้งทุมือนั่นล่ะ
แม่ไงบ่เบาเขานอนบ่หลับ
แม่ตา
จุมาเว้าคือเด็กน้อยปัญญาอ่อนแท้
เอากับบ่ท่านในทวนแหม
โอ้ยแม่กะเฒ่าแก่แล้วเนี่ยเหี่ยวหียาน
เฮ้ย
หนังงาน
กองเฮ็ดหยังวะ
กองนอนหลับบอกกองตบมุกแน่
เออ
เล่นไปโลดบ่ต้องเคาะก็ได้ดอก โอ้ย หลายโพดดอกอันไหนก็บ่พอดามพอดี
โอ
เออ้
ยเป็นจังสีบ่โบดำล่ำชิง
จังสี่ล่ะ แม่นาย
แสะ
โอ้แม่ยาง
เอา บ่เป็นหมา
เอ
แม่นายแม่นาย
อ เดือกป่านนี่ละจูคือบ่พากันไปนอนละอีบีกับอีตาบ
บอก ถ้าฟังนิทาน
ไม่ฟังนิทานฉันบอก
จ้า
ว้ายนิทานน่ะมีอยู่เต็มพุ่งแม่ไงผีแม่ไงจีเบ้าจูฟัง
เต็มพุ่งประมาณมีแต่ขี่กระตือกตี
โอ้ยอีนี่ก็ได้ มันบ่แม่นขี่กระตือกนิทานวรรณกรรมพื้น
เว้าสู่ฟัง
เมื่อนี่จีเว้าเรื่องไหนแม่นาย
บ้านนี่แม่ไง จีเบ้ามหากาบ มหากากความรักอมตะ
นั่น
การตามหาความรักของผู้ชายผู้หนึ่งไป
นิทาน
จ้ะ
พบไปพ้อกับแม่ยิ่งแม่ยิ่งนี่ก็บ่แม่นคนเด้ว้าย
เอาเป็นลิงตี
<laughs> มันบ่แม่นลิงนางมโนลา
หามโนราเป็นตัวตั้งไหนแม่นาย
มโนลานี่เป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงามมีหาง
เอาสิบ่คือไก่ตอกนี่บอก
โอ้ย ฟังก่อนนี่
คือนกคือนก
มีไงจีเป้าจูฟัง
จ้า
ว่ามา
นางมโนลานี่เป็นผู้หญิงที่สวยสดงดงาม
จ้า
มีรูปกายนี่เป็นมนุษย์
เออ
มีปีกมีหางเป็นนก
ว้ายอัศจรรย์จริงๆเลย
เอิ้นว่านางมโนลา
จ้า
มือหนึ่งมโนลาขอพ่อกับเมียไปอาบน้ำยุทธาอโนดาต
เออไปเที่ยวเนาะ
ฮะชาอนุดาดมันเป็นตาห่อนแท้
บ่แม่นดัด
เป็นหยังจังว่ามันฮอน
เอามันดาดเนาะ
โอ้ยซื้อมันซื้อมัน ไปเล่นน้ำยุทธาอโนดาตเก่ากูหยัง
เป็นจังไหนบัดนี้มันนาย
อีนี่คือคนมาพ่อนี่ล่ะ
เอากูอยากนอนมันเดือก
แม่ยังสิบอกให้ฟังไปอาบน้ำยุทธาอโนดาตเลี้ยว
เบ้า
จ้ะจ้ะ
มีนายพานนายบุญนี่
จ้า
ไปจับเอานางมโนลา
น่านจับไปต้มส้มระบาดนี่
ว่าได้จับไปต้มส้ม
บอก
จับไปถวายให้แกเวียงแกวัง
นั่นไปถวายว่างใด
เออ
พระศรีทนนี่เป็นเจ้าชาย
เออ
รอบ่
อุ้ยรอหุ่นสูงสลูดตูดปอดยอดขุนพ้นเอียดขนซ้ำแขนแม่นี่
นั่นคือสิไงคักแท้นอ
เออ
นั่นละเอิ้นว่าพญาศรีทน
จ้า
เพิ่นได้มาเป็นพ่อกับนางมโนลาก็เกิดมากันได้บาทนี่
นั่น มากันกับนางมโนลา
มากัดกับนางมโนลา
นั่นโอ้ตาย
มากันกับนางมโนลา
เออ
จ้า
แม่ยานี่บ่มักนี่แม่ยานี่
ที่สร้างลูกไผ่ตี
เออ
ว้ายสร้างลูกไผ่สิเอามโนลานี่เข้ากองไฟเผาไฟบึ้มบึ้ม
บาด
นั่นเหลียวเผามันกระติดง่ายแล้วเนาะเป็นนก
โหดไล่เนาะ
พระศรีทนบ่อยู่ไปเดินดงเที่ยวป่า
นั่น
เออ
แม่ยานี่กันแกล้งมโนลา
นั่น
เออ
สิจับมโนลาเผา
นั่น
ว้ายมโนลาบ่ยอมบินไปเมียงไปวัง
โอ้
สีทนกับบ่ยอมนำเมียไป
น้ำไปบังอีก
เบิ้งอีก
ว้าย
สูอยากไปเบิ้งบ่
ยายเขาเป็นหมอลำเก่าตี
ให้แต่มาในเว้ากันคักเลยล่ะ
เออคือศีล
แม่สิพาไปเบิ้งของจริงสูอยากเห็นของจริงบ่
ของจริงก็มีติมาใน
มึงเคยเบิ้งบ่หนังซองเจ็ด
เออเคยเบิ่งดู
บุพเพสันนิวาสมึงเคยเบิ้งบ่
เคย
กูสิพาสูทะลุกระจกทะลุมิติไปเบิ้งเลย
ปานนั่น
นำกูมาเร็ว
บอกโอ้ยทะลุมีตีวะชัน
มา